One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีจ้าพบกับช่องเทยไทยสไปฮอลแลนด์อีกแล้วนะจ้าสวัสดีพี่น้องป้องปายสู้ขู่สุคนนะจ้า เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ที่น่ารักทุกท่านนะคะ มาอีกแล้วจ้าช่วงหมอมอยหอยสังกับโตโต้เทยไทยจ้า เวียกงานการแล้วนะคะครึ่งค่อนวันเข้ามาแล้วค่ะอากาศวันนี้เมื่อช่วงเช้า เจ็ดแปดโมงเช้าศูนย์องศานะคะแต่ตอนนี้ก็ น่าจะ สองสาม องศาได้นะคะข้างนอกแต่มีแสงสว่างหน่อยหนึ่งก็ถือว่าดีอยู่ค่ะ หนาวนะคะช่วงนี้ก็ หนาวกันไปว่ากันไปสู้กันไปไหนๆเราก็อยู่ที่นี่แล้วนะคะ ความชินกับดินฟ้าอากาศมันก็ไม่ชินหรอกค่ะแต่เราก็เตรียมตัวเองแต่ละวันนั่นแหละค่ะ ดูแอปอากาศก่อนว่าเราจะใส่เสื้อผ้าประมาณไหนถุงเท้าหนาไม่รองเท้า แบบมีขนไม่มีขนทุกสิ่งทุกอย่างเราก็มาป้องกันตัวเองเอานะคะถุงมือเอ่ยหมวกอีโม่งเอ่ยอะไรเอ่ย เห็นเพื่อนทางเมืองไทยบอกว่าโอ้ถ้าฉันไปอยู่ฉันก็คงอยู่ไม่ได้ เธอคงชินแล้วสิ ไอ้คำว่าชินมันมันขึ้นอยู่ กับแต่ละคนนะคะความรู้สึกแต่โตโต้เองก็เจ็ดแปดปีก็ไม่ชินหรอกค่ะกับดินฟ้าอากาศความหนาวนะคะแต่เรารู้ว่าฤดูนี้เสื้อผ้าประมาณไหนวันนี้เราจะใส่อะไรแค่เรารู้ว่าจะเอาอะไรมาป้องกันความหนาวให้ตัวเองนะคะการที่ชินมันก็คงไม่ชินนะคะแต่ ถ้าเรากลับไปบ้านเมืองไทย อย่างที่ผ่านมานะคะบางวันโตโต้กับแฟนอยากจะไปนอนอาบแดดนะคะสมัยก่อนเราเคยนอนอาบแดดทั้งวันนอนใส่ ดวงอาทิตย์ได้นะคะฉีดสปรงสเปรย์ทาครีมกันแดดอะไรเรียบร้อยนอนแผ่สองสลึงก็ว่ากันไปแต่ก่อนทำได้ทุกวันนี้ไม่ได้นะคะเต็มที่ไปนั่งที่ชายหาดก็ ไปนั่งในเตียงในร่มแล้วก็จะสั่งดื่มสั่งนู่นสั่งนี่แล้วก็เดินสาดชายหาดหน่อยเดียวนะคะหรือว่าลงน้ำก็คือลงไปเลยนะคะแล้วก็รีบขึ้นมา จะไปตากแดดนานๆไม่ได้ค่ะส่วนมากก็กลับพ่อใหญ่ก็จะพาแกเดินนะคะชายหงชายหาดพอสัตว์สาดพอนะคะแล้วก็ หลบบ้างตามร่มไม้นะคะร่างกายเรามันก็อย่างว่าละผิวพรรณมันเปลี่ยนนะคะเราเคยอยู่แต่ ความเย็นครึ่งค่อนปีเลยนะคะบางประเทศทางทางฟินแลนด์เดนมาร์กหรือว่านอร์เวย์ อาจจะหนาวมากกว่าฝั่งทางโตโต้ทางฮอลแลนด์ยังว่า บางปีก็ ห้าหก เดือนนะคะหนาวแต่ทางฟินแลนด์บางที่ก็ แปดเก้า เดือนไปเลยจะเห็น ซัมเมอร์เห็นฤดูร้อนก็ แค่ไม่นานนะคะ บางประเทศเดือนสองเดือนเองนะคะความร้อนนะคะสิบกว่าหรือยี่สิบกว่าก็ว่ากันไปทางนี้ก็นับวันรออยากให้มันซัมเมอร์แต่มันก็ยังว่าล่ะค่ะบางครั้งเดือนเมษาหิมะตกก็มีนะคะอากาศช่วงนี้ก็เหมือนหิมะจะมาไม่มาแต่ได้ยินว่าอาทิตย์หน้าไปอากาศก็คงจะสูงขึ้นหน่อยนึงราวๆ แปดเก้า องศาสิบองศาหลายวันจากนั้นก็อาจจะลง นั่นแหละค่ะก็ดูแลตัวเองนะคะตั้งแต่โควิดหายมาเสียงเสริงก็ ยังแหบยังแห้งยังคัดจมูกอยู่เรื่อยๆอยู่นะคะ สู้กันต่อไปเรื่องดินฟ้าอากาศนี่แหละค่ะใครอยากได้ผัวฝรั่งคะ มีคนหลากหลายคนถามก็มาตั้งแต่สมัยก่อนๆแล้วนะคะโตโต้เองก็อยากจะพูดอยู่เหมือนกันนะคะว่าสาเหตุที่เลือกมีสามีฝรั่งมีผัวฝรั่งเนี่ย ถ้าพูดแบบไม่กระแดะแบบเปิดเผยจริงๆแรกๆนะคะสำหรับตัวเองนะคะไม่ได้ว่าใครนะคะ การที่เราอยากได้ผัวฝรั่งสามีฝรั่งเราก็อยากได้ ฐานะ ดีขึ้น อยากมีโอกาส อยากมีเงิน เงินนี่แหละค่ะคือตัวแปรคือตัวสำคัญจริงๆนะคะใครไม่อยากได้เงินก็แล้วแต่แต่โตโต้ยอมรับ ว่าตอนที่เราเดินทางหาสามีฝรั่งเดินทางสายฝอเข้าสู่วงการนี้ เงินนั่นแหละค่ะสมัยก่อนรุ่นยี่สิบสามสิบปีก่อนเราเห็นเห็นคนนู้นคนนี้ คุณแม่ กระเทยบ้างผู้หญิงบ้างสมัยก่อนพวกพี่ๆป้าๆนู่นเห็นใครก็ว่าเหมือนได้ผัวฝรั่งก็เหมือนขุดทองได้โชคดีได้คนรวยได้เศรษฐีได้ผู้ดีมีเงินแต่ก่อนคนได้เศรษฐีผู้ดีมีเงินเยอะจริงๆนะคะสมัยก่อนทุกวันนี้การหามันก็ง่ายขึ้นจะไปแหล่งมันเลยหรือว่านั่งหาในอินเทอร์เน็ตในคอมพิวเตอร์เครื่องเดียวมือถือเครื่องเดียวก็สามารถหาผัวหาสามีฝรั่งง่ายมาก ง่ายกว่าเดิมเยอะแล้วก็สามารถหาได้ด้วยนะคะสมัยนี้มันง่ายไงสมัยก่อนเราบอกตัวเองอยู่ว่าเราก็ คือว่าคลิปนี้ก็คือพูดตรงๆเราก็อยากจะมีฐานะที่ดีขึ้นนะมีโอกาสที่ดีมีคนมาช่วยเหลือมีคนมาช่วย support เราบ้างนะคะจากที่เราหาอยู่ทางเมืองไทยไม่ใช่ว่าเราไม่มีมือมีตีนหานะคะทำงานโรงงานงานหลากหลายงานก็ทำแต่มันก็พอได้จุนเจือได้ส่งเสียไปทางบ้านหากค่าห้องค่ากินค่านู่นค่านี่ มันก็เหมือนเดือนชนเดือนได้เก็บก็เก็บนิดๆหน่อยๆนะคะสมัยนี้อยู่คนเดียวนะคะสมัย อยู่ เมืองไทยทำงานแล้วก็ได้แฟนคนไทยเราก็รู้ๆอยู่ค่ะเพราะว่าเราเคยประสบการณ์ผ่านไทยมาก่อนนะคะสวยอย่างเรามันก็ต้องผ่านคนไทยมาบ้างอยู่แล้วนะคะตอนอยู่กับคนไทยก็พอได้จุนเจือแต่ตอนนั้นมันก็ถือว่าเป็นความรักจริงๆนะคะจีบกันชอบกันจริงๆรักกันคุยกันกว่าจะได้มาเป็นแฟนเหมือนกันเป็นนิยายเหมือนกันสำหรับแฟนคนไทยของโตโต้ที่ผ่านมานะคะแต่เราก็รู้แล้วว่าใช้ชีวิตอยู่กับคนไทยเรารู้ว่าอยู่อยู่ด้วยกันแบบความรักใหม่ๆเราก็อยู่เราก็รักกันนู่นนี่นั่นแบ่งกันไปแบ่งกันมาแล้วกับปีสองปีมันก็ดีหน่อยมีความสุขหน่อยอยู่ตรงนั้นแต่พอผ่านมามันก็อย่างว่าเลยค่ะเราก็เลยมุ่งมามุ่งหน้าบอกตัวเองเลยต่อไปนี้จะกิ๊กจะแฟนต่างชาติเท่านั้นโตโต้ก็ย้ำนักย้ำหนาใส่หลานสาวตัวเองเหมือนกันนะคะนางก็ผิดพลาดมาคนสองคนแล้วคนไทยโตโต้ก็บอกว่าท่องใส่หัวสมองเลยถ้าจะมีสามีนะจะไทยหรือเทศก็ช่างถ้ามีสามีแล้วไม่พาชีวิตเราดีขึ้นพึ่งพาอาศัยไม่ได้ชีวิตเราย่ำอยู่ที่เดิมหรือว่าตกต่ำกว่าเดิมอย่ามีอยู่คนเดียวไปเลยเป็นโสดไปเลยนั่นแหละดีถ้ามันหาคนที่จะดีที่จะนำพาชีวิตเราดีขึ้นไม่ได้หล่อนไม่เบื่อหรือความจนต้องดิ้นรนต้องอ้าปากกัดตีนถีบแต่ละเดือนต้องมานั่งกินมาม่าสิ้นเดือนหล่อนไม่เบื่อหรือโตโต้บอกหลานขนาดนี้เลยนะคะทุกวันนี้นางก็เริ่มฟังแล้วโตโต้บอกว่าผิดพลาดมาที่ผ่านมามันเอาคืนไม่ได้ไม่ต้องไปฟื้นฝอยหาตะเข็บหลานสาวจริงก็คือลูกหนึ่งแล้วนะคะแต่ตอนนี้ก็คือบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมาเป็นบทเรียนน้าไม่ได้ซ้ำเติมน้าบอกให้หล่อนสู้ดูน้าเป็นตัวอย่างนี่โตโต้ก็บอกหลานอย่างนี้เลยนะคะจะมีแฟนฝรั่งกี่คนกี่คนหลานสาวโตโต้เองก็รู้หมดครอบครัวก็รู้หมดก็เห็นหมดจนพ่อใหญ่พ่อใหญ่คนก่อนนี่ก็กว่าจะล้มหายตายจากได้ดูแลกันช่วงสี่สห้าปีแรกก็พาไปบ้านตลอดพาเห็นตลอดบางคนก็ว่าอยู่นะคะทำไมเอาสามีแก่กว่าพ่อกว่าแม่อีกตอนนั้นเราก็โดนคำนู้นคำนี้แต่เรารู้อยู่ว่าเราทำอะไรอยู่เราทำเพื่อใครแต่ที่แน่ๆก็ทำเพื่อตัวเองนะคะการที่ได้แฟนคนแก่ก็คือหนึ่งก็รู้อยู่ว่าหนึ่งคนแก่แล้วแฟนคนที่แล้วเขาก็เป็นข้าราชการครูเกษียณเราก็สืบมาอยู่แล้วอีกอย่างตอนที่เขาชอบเราเขาก็ไปเฝ้าทุกวันทุกวันตอนนั้นตัวตัวเองทำงานกึ่งคาคาเฟ่กึ่งบาร์ตัวตัวเป็นแคชเชียร์นะคะแล้วก็เป็นผู้จัดการร้านด้วยแล้วกว่าจะเลิกงานได้กว่าบาร์จะปิดตีสองตีสามแกก็ไปเฝ้าเป็นเดือนๆก็เลยใจอ่อนนะครับตอนนั้นก็จะว่าความรักหรือไม่รักแต่รู้ว่าเขาเขาดีแล้วกันโอเคเขาเป็นคนดีนะเขาเป็นคนดีคนหนึ่งนะคะอย่างน้อยเขาก็คงจะรักเราจริงนะคะได้ยินว่าต่างชาติเขารักจริงมากกว่าคนทงคนไทยเขาว่ากันไป แต่วันนี้ก็ไม่ได้ดราม่านะคะถ้าใครได้แฟนคนทงคนไทยคนดีก็ ดีไปแต่ทางสายฝอเราเจอมาแบบนี้เราก็จะคุยไปประมาณนี้นะคะ อย่างน้อย ถึงจะไม่ได้เงินถุงเงินถังอยู่กับเขา มันก็ดวงชะตาวาสนาแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะบางคนก็ได้คนรวยก็ดีไปไม่ต้องทำงานทำการผัวยื่นให้แต่ละเดือนอยากใช้อะไรก็ใช้เต็มที่อยากช้อปปิ้งก็ช็อปไปเลยเต็มที่หูหลับตับไม่มันก็เป็นดวงของเขาแต่เราได้แค่นี้คือว่าหนึ่งเราได้ จากเขาหนึ่งไปเรียนเธอจะเอาความรู้อะไรใส่สมองวิชาชีพอะไรอยากนวดอยากเสริมสวยอยากทำกับข้าวอยากทำอะไรเขาให้เอาโอกาสเราตรงนั้นเราก็คว้าไว้โตโต้ก็ไปเรียน เท่าที่เรียนได้อันไหนที่เราอยากเรียนภาษาหนึ่งละ นวดหนึ่งละเราก็เรียนแต่ทุกวันนี้ถ้าโตโต้กลับบ้านไปอยากจะไปเรียนเสริมสวยเพิ่มอยู่นะคะตัดผมเอ่ยอะไรเอ่ย ความรู้นะมันอยู่ในสมองเรามันไม่หายไปไหนหรอกมันไม่ได้แบกได้หามไม่หนักด้วยโตโต้ว่า นี่ก็คุยกับแฟนครับอย่าง หนึ่งแกเกษียณแล้วถ้าเราไปบ้านรอบนี้สามเดือนสี่เดือนห้าเดือน ก็อยากหาอะไรเรียนเพิ่มแกขนาดนี้ก็ยังอยากเรียนอยู่นะคะแต่การเรียนมันก็ไม่มีอุปสรรคกับอายุเนาะค่ะ เราว่าเราก็เลยอยากจะทำอย่างนั้นนะคะอย่าง แกก็ให้ตรงนั้นมาสำหรับแฟนคนเก่าตอนนั้น คำว่ารักเราเคยเจอมาเยอะแล้วค่ะกับคนไทยรักคนนู้นทีคนนี้ทีผิดหวังเสียใจมาสุขบ้างทุกข์บ้าง เจอมาเยอะแล้วทีนี้เราก็เลยอยากให้มีคนเขารักเราบ้างตัวโต้บอกตัวเองนะคะไม่ บอกหลานตัวเองด้วยไม่เบื่อหรือไงมึงต้องวิ่งตามรักคนนู้นรักเด็กน้อยรักคนนี้ เบื่อบ้างหัดเบื่อบ้างหัดเปิดโอกาสให้คนอื่นเข้ามารักเราบ้างนี่เป็นยังไงตอนนี้ก็เลยตอนที่ตัวเอง ตัดสินใจเต็มที่แล้วเดินทางสายฝอแล้วก็บอกตัวเองเลยค่ะจะกิ๊กจะแฟนต่างชาติเท่านั้นอายุห้าสิบกว่าขึ้นไปนะคะโตโต้ไม่ใช่ว่าไม่มีฝรั่งวัยรุ่นรุ่นรุ่นเดียวกันมาชอบนะคะก็มีมาชอบเหมือนกันนะคะหน้าอย่างนี้ก็ แต่เราก็เลือกที่อยากได้คนที่ภูมิฐานขึ้นไปเรื่อยๆนะคะอย่างน้อยเราก็พอได้พึ่งพาอาศัยเขาได้บ้างเราคิดอย่างนั้นจริงๆนะคะถ้าเอารุ่นรุ่นเดียวกันก็ งานการก็รู้อยู่อย่างฝรั่งมังค่าเรามาใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ เจ็ดแปด ปีเรารู้อยู่ว่าพวกฝรั่งวัยรุ่นฝรั่งอายุน้อยๆเขาทำงานประเภทไหนกันอยู่แบบไหนกินอยู่ยังไงค่าใช้จ่ายเป็นยังไงจะเหลือมาตกถึงเมียถึงลูกนี่ก็ บางคนก็ balance พอดีเหมือนกันนะคะถึงเงินเดือนแพงค่าแรงแพงอะไรแพงแต่ภาษีเขาก็แพงตามเป็นเงาตามตัวสาธารณูปโภคต่างๆของฝรั่งนะคะเราก็เลยอยากได้คนอายุมากขึ้นนะคะแต่แล้วแต่ ความชอบความรสนิยมของแต่ละคนนะคะแต่ตัวตัวเองหาห้าสิบกว่าไล่ขึ้นไปเลยห้าห้าห้าหกหกสิบไปเลยนะคะ บางคนก็คิดว่าอย่างแฟนคนนี้ก็แตกต่างกันตั้งยี่สิบปีนะคะกับกับพ่อใหญ่นี่ค่ะ เราเลือกเองนะคะไม่มีใครมาเลือกให้เรานะคะเราเลือกที่จะหาคนอายุเท่านี้เท่านี้เองนะคะในช่วงนั้นนะคะ นี่แหละค่ะสาเหตุหนึ่งที่อยากได้แฟนฝรั่งก็คืออยากมาให้มาแบ่งเบาเบาภาระเราบ้างนะคะช่วยเหลือเรื่องฐานะการงานการเงินเราบ้างให้มันดีขึ้นนะคะเพราะเรามาจาก ครอบครัวที่ยากจนนะคะแต่เราไม่ได้ว่าการพื้นฐานแต่ละคนมันแตกต่างกันความรู้ก็แตกต่างฐานะก็แตกต่างกันมาคนที่เขาไม่ได้เดือดร้อนอะไรมากคนที่เขามีความรู้เขาก็อาจจะส่อง หา คนไปอีกสไตล์หนึ่งจากเรานะคะทั้งนี้ก็คือไม่ผิดนะคะแต่ละคนมีทางเลือกทางเดินในชีวิตของตัวเองเพราะว่าเรามีชีวิตเดียวเราก็เลือกเองและก็ไม่เดือดร้อนใคร นะคะเราจะว่าคนนู้นทำไมไม่เอาแบบนั้นคนนี้ไม่เอาแบบนั้นแต่สำหรับตัวตัวเองเราก็อยากให้หลานสาวของเรานี่ตัดสินใจไปลักษณะนี้ทุกวันนี้นางก็กำลังพัฒนาตัวเองปรับตัวเองเรียนภาษาเพิ่มนิดๆหน่อยๆนี่แหละค่ะโตโต้สอนหลานสมัยก่อน สอนแบบเอาใจทุกวันนี้สอนให้เห็นแบบชีวิตเลยดูนี่ รถสิบล้อมาเหยียบสิบคันก็ไม่ตาย เพราะประสบการณ์ของชีวิตนะคะทำให้เราแข็งแกร่งไม่ได้ว่าเราเก่งมาจากไหนแต่ประสบการณ์ที่สะสมนู่นนี่นั่นที่หลากหลายเราเจอมาจะไทยจะเทศเราเจอมาหมดนะคะจะขาวจะดำเราก็เห็นมาหมดนะคะอาบน้ำร้อนจนกลายเป็นน้ำเย็นแล้วค่ะถึงกล้าสอนกล้าบอกคนได้ประมาณนี้นะคะชีวิตนี้ ก็ถือว่าคุ้มนะคะทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเลือกทางเดินของเราแล้วเราก็แน่วแน่ไปนะคะ จะกิ๊กจะแฟนต่างชาติเท่านั้นท่องไว้ในหัวนะคะสำหรับ มาดามขึ้นใหม่หรือว่า น้องนุ่งต่างๆที่จะเดินทางสายฝอนะคะสู้ต่อไปนะคะทุกคนเป็นกำลังใจให้กันค่ะขอบคุณและสวัสดีจ้า